สวัสดีครับผมจะมาอัปเดตตัวของโซโลนานะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูเลยนะครับตัวที่จะไปได้ดีกว่าตลาดเพราะว่าก่อนหน้านี้มันพิสูจน์มาแล้วนะครับเพื่อนๆจาก1ดอลไป259ดอลลาร์ตอนนี้นะครับเดือนนี้นะครับแท่งเทียนก็อยู่สูงมากๆเลยนะครับก็เป็นคืนกินกับขึ้นจะเป็นลักษณะแบบนี้แน่นอนนะครับ1 2 3อย่าใช้คำว่าแน่นอนนะครับหมายความว่ามีโอกาสนะครับเพื่อนๆนะขึ้น1 2 3 4ลง1 2ขึ้น1 2 3 4นะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่คือ time frame ของโอเคครับไปแล้วไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผม โอเคนะครับตัวนี้มันขึ้นจนแบบแปลงแล้วแปลงอีกนะครับสำหรับโซนะครับผมนะก็เพื่อนๆเอามาฝากเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่าดีใจกับเพื่อนๆด้วยคนไหนที่ลงทุนอยู่กับตัวนี้นะครับจะเข้าก็ระมัดระวังนะครับผมแต่ไม่รู้จะระมัดระวังตรงไหนเพราะว่า ยิ่งรอว่าย่อมันยิ่งไปนะครับผมนะครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆนะครับผมว่า SOL นะครับเป็นเหรียญที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับแต่เพียงแค่ว่าเอามาบอกกล่าวกันว่า ภาพใหญ่มันเป็นแบบนี้เพื่อนๆคิดว่าไปต่อหรือไม่นี่เส้นตรงนี้เพิ่งเริ่มขึ้นเส้นตรงนี้มันสามารถไปได้ถึงตรงนี้แสดงว่าข้างบนเนี่ยสามารถขยับได้ไปจนถึง new high หรือว่า high ใหม่ก็ได้นะครับผมฝากให้คิดนะครับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ